หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หลังจากทางปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมของพวกเขาทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ พวกเขาถูกทำประตูขึ้นนำไปก่อนจากทางซนฮึงมินกัปตันทีมของทีมเยือน แต่สุดท้ายก็พลิกสถานการณ์กลับมาได้สำเร็จจากการทำเข้าประตูตัวเองของทางโดมินิกโซบอสไลและเป็นเรอันโดรทรอสซาที่มายิงประตูแซงขึ้นนำให้กับพวกเขาได้สำเร็จ จากผลการแข่งขันดังกล่าวข้างต้นก็ทำให้ทางอาร์เซนอลทำคะแนนไล่จี้ทางลิเวอร์พูลของเรามันเหลือเพียงแค่สี่คะแนนเท่านั้น แม้ว่าทางหงส์แดงเองจะยังคงลงสนามน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัดสำหรับเกมนัดตกค้างกับทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ก็ตามที นั่นทำให้ทางมิเกลอาร์เตต้านายใหญ่ของทางเดอะกันสเนอร์มีความเชื่อมั่นเลยว่าทีมของพวกเขาได้กลับมาสู่เส้นทางการลุ้นแชมป์กับทางลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งแล้ว เมื่อถูกนักข่าวสอบถามว่าในตอนนี้ทางอาร์เซนอลเป็นทีมลุ้นแชมป์แล้วใช่หรือไม่อาร์เตต้าก็ได้ตอบว่า ใช่เลยเราเป็นทีมลุ้นแชมป์นะมันยังคงมีเกมอีกมากมายให้เราต้องลงเล่นและคุณก็ได้เห็นกันมาแล้วว่าการเผชิญหน้ากับแต่ละทีมนั้นมันยากลำบากขนาดไหน ทั้งนี้การที่ทางอาร์เซนอลสามารถจะคว้าชัยชนะเหนือทางสเปอร์มาได้ดังกล่าวข้างต้นก็เป็นการพลิกฟอร์มการเล่นของพวกเขากลับมาอีกครั้งหลังสะดุดปราชัยมาถึงสองเกมติดต่อกันไม่ว่าจะเป็นในการแข่งขันคาราบาวคัพที่พวกเขาปราชัยคาบ้านให้กับทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสำหรับเกมเลกแรกต่อเนื่องมาถึงในการแข่งขัน เอฟ เอ คัพรอบที่สามที่พวกเขาก็ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองอีกเช่นเดียวกันและเสมอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลาปกติก่อนจะไปปราชัยในการดวลลูกจุดโทษ นั่นไม่นับรวมเกมพรีเมียร์ลีกก่อนหน้านั้นที่พวกเขาก็ทำได้เพียงบุกไปเสมอกับทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่พวกเขาจะมีอีกหนึ่งบททดสอบใหญ่รออยู่ในการเผชิญหน้ากับทางแอสตันวิลล่าในคืนวันเสาร์นี้ซึ่งอาร์เตต้าก็เชื่อมั่นว่าลูกทีมของเขาจะแสดงให้เห็นถึงความกระหายในความสำเร็จมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เราทำผลงานได้อย่างสุดยอดมากเลยนะเราผ่านบททดสอบที่สำคัญมาถึงสองเกมติดติดกันและเราก็ไม่ได้รับผลตอบแทนอย่างที่เราคาดหวังอาร์เตต้ากล่าวต่อ เราเล่นได้อย่างสุดยอดมากในการแข่งขันนัดที่แล้วกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เรากลับลงเอยด้วยความพ่ายแพ้มันเป็นสถานการณ์ที่คุณจำเป็นจะต้องแสดงการตอบสนองออกมาให้เห็นนะและลูกทีมของผมก็แสดงให้เห็นเลยว่าพวกเขาต้องการมันมากกว่านี้ ผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้มันเป็นตัวสะท้อนและเป็นตัวอย่างได้ดีที่สุดโดยเฉพาะเมื่อเราต้องกลับมาลงสนามในช่วงเวลาเพียงแค่เจ็ดสิบสองชั่วโมงเท่านั้นหลังจากลงเล่นมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีในเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว นี่มันเป็นหนึ่งในเกมที่มีความสำคัญมากที่สุดสำหรับแฟนบอลของเรา และมันก็เป็นบททดสอบทัศนคติของบรรดาลูกทีมของผมด้วย พวกเขาได้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญตั้งแต่นาทีแรก ดังนั้นเราสมควรแล้วที่จะคว้าชัยชนะในการแข่งขันเกมนี้มาได้ โชคไม่ดีที่เรายิงไม่ได้ถึงสิบประตูนะ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับผลงานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวของพวกเขาอีกเช่นเดียวกัน แต่มาดูการแข่งขันลุ้นแชมป์กับทีมของเราที่ในตอนนี้เป็นไปอย่างสูสีและเข้มข้น เมื่อล่าสุดทาง ไนน์ตี้ มินิท ก็มีการทำสกู๊ปพิเศษขึ้นมาแสดงให้เห็นเลยว่าในเกม ห้า นัดต่อไประหว่างทีมของเรากับทางอาร์เซนอลนั้น โปรแกรมของใครจะหนักกว่ากัน เริ่มมาจากทีมของมิเกลอาร์เตต้ากันก่อนเลย พวกเขาจะประเดิมด้วยการลงเล่นในสนามเอมิเรตสเตเดียมของตัวเอง เผชิญหน้ากับทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าของกุนซืออูไนเอมิลี่ ที่ในตอนนี้พวกเขาก็รั้งอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของตาราง เรียกได้ว่าน่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่ยากยิ่งสำหรับพวกเขาเลยก็ว่าได้ จากนั้นพวกเขาก็ต้องบุกไปเยือนทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ที่กำลังอยู่ในเส้นทางการดิ้นรนหนีการตกชั้นทำให้นี่ก็น่าจะไม่ใช่เกมที่ง่ายสำหรับพวกเขาด้วยเช่นกัน ต่อมาก็คือการที่พวกเขาจะได้กลับมาลงเล่นในรังเหย้าของตัวเองที่กรุงลอนดอน รับมือแชมป์เก่าถึง สี่ สมัยซ้อนอย่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานั้นก็มีการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เข้ามาแล้วหลายคนในช่วงเปิดตลาดรอบนี้ทำให้เราน่าจะได้เห็นอะไรดีๆ หลังจากการเสริมทัพดังกล่าวข้างต้นของพวกเขา นัดต่อไปอาร์เซนอลก็มีโปรแกรมต้องยกพลบุกไปเยือนทางจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้ที่สนาม King Power Stadium ซึ่งในนัดนี้น่าจะเป็นโปรแกรมที่ง่ายที่สุดในการแข่งขัน ห้า เกมต่อไปของพวกเขาเลยก็ว่าได้ ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยการกลับมาลงเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมของพวกเขาอีกครั้ง ทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ก็เพิ่งจะได้กุนซือคนใหม่อย่างทางแกรมพอตเตอร์เข้ามาคุมทีมต่อจากทางกูเลนโลเปเตกี ดังนั้นมันอาจจะเข้าสู่ที่เรียกได้ว่าบอลเปลี่ยนโค้ชและก็น่าจะเป็นงานที่ไม่ง่ายสำหรับทางอาร์เซนอลเลย ขยับมาดูทางฝั่งลิเวอร์พูลของเรากันบ้าง โปรแกรมการแข่งขัน ห้า นัดต่อไปของทีมเราจะเริ่มต้นด้วยการเผชิญหน้ากับทางผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดในช่วงสุดสัปดาห์นี้ จากนั้นเราจะได้กลับไปลงเล่นในบ้านเผชิญหน้ากับทางอิปสวิชทาวน์ที่ในตอนนี้ก็ต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นอยู่ โปรแกรมต่อไปก็คือการที่เราจะต้องบุกไปเยือนทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธซึ่งนี่ก็เป็นอีกทีมที่เราจะต้องจับตาดูกันให้ดีหลังจากพวกเขามักจะทำผลงานได้ดีเสมอยามที่เผชิญหน้ากับทีมของเรา ต่อไปก็จะเป็นโปรแกรมตกค้างอย่างเกมศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับทางเอเวอร์ตันที่เราจะต้องบุกไปเยือนที่สนามกูดิสันพาร์คซึ่งถือได้ว่าเป็นศึกศักดิ์ศรีระหว่างทั้งสองสโมสร ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยการที่เราจะได้กลับมาลงเล่นในรังเหย้าของเราที่สนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ ทั้งนี้เมื่อเราเปรียบเทียบโปรแกรมการแข่งขันของทั้งสองทีมดังกล่าวข้างต้น มันก็ค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่าลิเวอร์พูลมีโปรแกรมค่อนข้างจะเบากว่าพอสมควรเลยทีเดียว ดังนั้นมันก็มีโอกาสที่ทีมของเราจะทำแต้มขยโยกหนีห่างขึ้นไปให้ได้มากกว่าเดิม หากเราสามารถเก็บผลการแข่งขันที่ต้องการในโปรแกรมเหล่านั้นได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางดาร์วินนูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรากันบ้าง เมื่อเจ้าตัวกำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักถึงเรื่องการย้ายออกจากทีมของเราไปหลังจากก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะได้รับข้อเสนอจากทางอัลฮิลาลสโมสรยักษ์ใหญ่จากทางซาอุโปริที่ยื่นข้อเสนอแรกเข้ามาด้วยสนนราคาถึงเจ็ดสิบล้านปอนด์แม้ว่าทีมของเราจะมีการตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวข้างต้นกลับไปแล้วก็ตามทีหลังจากทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ด้านฟุตบอลของเรามีการตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้ที่สนนราคาแปดสิบห้าล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขเดียวกับตอนที่เราทุ่มซื้อตัวเขามาจากทางเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้าเมื่อสองปีครึ่งก่อน แม้กระนั้นมันก็เป็นที่เชื่อกันว่าสุดท้ายแล้วโอกาสที่ทางนุนเยสจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปโดยเฉพาะหากถึงช่วงซัมเมอร์หน้าก็มีค่อนข้างสูงทีเดียวหลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ทว่าล่าสุดทางเบนบ็อกแซกนักข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ชี้ชัดออกมาเลยว่าในตอนนี้ทีมของเรามีตัวตายตัวแทนของทางนูนเยสอยู่แล้วโดยไม่จำเป็นจะต้องไปทุ่มเงินซื้อตัวนักเตะใหม่เข้ามาทดแทนเลย หากดาร์วินนูนเยสย้ายออกจากทางลิเวอร์พูลไปคำถามก็คือเรามีความจำเป็นต้องหาใครเข้ามาแทนที่เขาหรือไม่บ็อกแซกกล่าว คำตอบของเรื่องนี้มีทั้งใช่และไม่ใช่ในคำตอบเดียวกันเลยนะแน่นอนว่าในระยะยาวลิเวอร์พูลอาจจะมีความจำเป็นจะต้องเสริมนักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มเติมให้กับแนวรุกของทางอาร์เนอร์สล็อต แต่สำหรับช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้มันเป็นการดำเนินการที่ค่อนข้างจะยากลำบากและมันก็ไม่ได้การันตีด้วยว่าลิเวอร์พูลจะได้คนที่พวกเขาต้องการ ดังนั้นในระยะสั้นแล้วมันมีนักเตะที่เป็นศูนย์หน้าซึ่งน่าตื่นเต้นอยู่ภายในทีมของเราเองและเขาก็พร้อมที่จะก้าวขึ้นมาทดแทนทางนูนเยสได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะได้รับโอกาสลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่หรือไม่ แน่นอนว่านักเตะคนนั้นก็คือทางเจเดนแดน เขาเพิ่งจะยิงประตูที่สามในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและเขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกนาทีที่เขาได้รับโอกาสลงสนามเขาตอกย้ำให้เห็นอีกครั้งถึงความสามารถของตัวเองหลังจากได้ลงสนามให้กับทีมลิเวอร์พูลชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีและก็ยิงประตูใส่ทางสลาเวียปรากได้ในการแข่งขันกลางสัปดาห์นี้ การจบสกอร์ที่เด็ดขาดของเขามันเป็นการแสดงให้เห็นอีกครั้งถึงความเฉียบคมยามอยู่หน้าปากประตูของเขานั่นจึงทำให้เขากลายมาเป็นตัวตายตัวแทนในอุดมคติสำหรับทางนูนเยสเลย หากเราไปดูตัวเลขในเชิงสถิติก็จะพบว่าแรนมีอัตราส่วนการแปรเปลี่ยนโอกาสกลายมาเป็นประตูได้สูงถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากโอกาสการทำประตูของเขา สองจุดเจ็ด ครั้งต่อทุกๆ เก้าสิบ นาทีที่เจ้าตัวลงสนาม ขณะเดียวกันนอกจากความเป็นตัวจบสกอร์ชั้นยอดแล้ว เขาก็ยังมีอัตราส่วนค่าเฉลี่ยในการเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้สูงถึง สี่จุดห้าแปด ครั้งต่อเกม แถมยังเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งในการลงมาช่วยเกมรับและแย่งบอลกลับมาได้อีกด้วย ดังนั้นหากท้ายที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับอนาคตของตัวนูนเยสก็ตาม แดนเองก็จะถือว่าเป็นตัวตายตัวแทนที่ perfect สำหรับเขา โดยที่ทางลิเวอร์พูลไม่จำเป็นจะต้องควักเงินค่าตัวเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียว ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมเราอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมกันบ้าง เมื่อเขากำลังจะหมดสัญญากับทีมของเราในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ และเจ้าตัวก็ได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดอยู่ด้วย ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีรายงานข่าวจากทางเอลชิรินกิโตทีวีสื่อจากประเทศสเปนที่มีการกล่าวอ้างออกมาเลยว่า ในตอนนี้ตัวของทางเทรนต์นั้นใกล้จะบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวสำหรับการย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้แบบไร้ค่าตัวได้แล้ว โดยมันเหลือเพียงแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ล่าสุดสื่อเจ้าเดียวกันก็มีการออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกด้วยว่าแม้มันจะเป็นเช่นนั้นแต่ทางเรอัลมาดริดเองก็ยังคงไม่ปิดตายโอกาสที่จะดึงตัวเขาเข้ามาเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดซื้อขายหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เลย หากแต่จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่พวกเขาได้วางเอาไว้ โดยไม่มีค่าตัวที่สูงโอเวอร์เกินความเป็นจริงไป มันค่อนข้างจะเป็นดีลที่มีความซับซ้อนเลยนะเอลชิรินกิโตทีวีระบุ ทางเรอัลมาดริดเองไม่คิดจะทุ่มเงินสูงถึง เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ล้านยูโรสำหรับการคว้าตัวเขามาร่วมทีมในเดือนนี้ แต่หากดีลนี้จะสามารถเกิดขึ้นได้ในเดือนมกราคม มันจะต้องเป็นตัวเลขที่ไม่สูงเกินกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ล้านยูโรแค่นั้นเลย ตัวของทางอาร์โนเองก็พร้อมย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดอยู่แล้ว แต่หากเรื่องดังกล่าวมีโอกาสจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ได้ มันก็ต้องเป็นกรณีที่ทางลิเวอร์พูลยอมลดค่าตัวของเขาลงมา อย่างน้อยมันอาจจะต้องต่ำกว่า สามสิบห้า ล้านยูโร หรือสูงสุดก็ไม่เกิน สี่สิบ ล้านยูโร ดังนั้นสิ่งที่เราสามารถจะยืนยันได้ก็คือเขาจะย้ายทีมค่อนข้างแน่ ไม่ว่ามันจะเป็นในเดือนมิถุนายนนี้ หรือแม้กระทั่งถึงความเป็นไปได้ที่อาจจะย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้เลย ทั้งนี้แม้มันจะมีรายงานข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับอนาคตของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โน แต่เราก็มีการตั้งข้อสังเกตให้เห็นกันอย่างชัดเจนมาโดยตลอดว่าบรรดาสื่อที่เล่นข่าวพวกนี้มักจะมาจากประเทศสเปนเอง และบรรดาสื่อสายหงส์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นทางลิเวอร์พูลเอ็กโค This is Anfield หรือสื่ออื่นๆ ต่างก็ไม่มีการเปิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ออกมาเลย จึงทำให้เชื่อว่ามันยังคงมีโอกาสที่จะเป็นการปั่นกระแสขึ้นมาจากทางฝั่งโน้นมากกว่าที่จะเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็มีการออกมายืนยันตรงกันกับทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic ที่ซึ่งพวกเขาก็ชี้ออกมาเลยว่าตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนเองนั้นยังคงอยู่ในขั้นตอนการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลอยู่ แม้ว่าทางเรอัลมาดริดเองก็จะแสดงความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่จริงแต่มันยังไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายอย่างที่มีความพยายามจะกล่าวอ้างกันออกมา เมื่อเปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และความเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายออกจากทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูเรื่องตัวตายตัวแทนที่เป็นไปได้สำหรับเขากันบ้าง เมื่อก่อนหน้านี้หนึ่งในคนที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราอย่างหนาหูตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาก็คือในรายของทางโจชัวคิมมิชสตาร์ดังจากค่ายเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก หลังจากสัญญาปัจจุบันของเขากับทางบาเยิร์นก็เหลืออยู่อีกเพียงไม่ถึงหกเดือนแล้วซึ่งผูกมัดเขาในถิ่นอาริอันส์อารีนาถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เท่านั้น นั่นหมายความว่าตัวของทางคิมมิชเองก็จะสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวหากไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ดังกล่าวข้างต้นซึ่งจนถึงปัจจุบันเจ้าตัวเองก็ยังคงปฏิเสธข้อเสนอเกี่ยวกับการต่อสัญญากับยอดทีมแห่งแคว้นบาวาเรียอยู่ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Losing the ค็อป สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการออกมาระบุเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเรากำลังหันมาให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่สามารถลงเล่นได้ในหลากหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งฟูลแบ็กหรือแม้กระทั่งในแผงมิดฟิลด์ก็ตามที นั่นทำให้หากทีมของเราต้องเสียสตาร์ดังอย่างทางเทรนต์ออกจากทีมไปการได้นักเตะอย่างทางคิมมิชเข้ามาก็เรียกได้ว่าเป็นตัวตายตัวแทนที่เหมาะสมกันเหลือเกิน สิ่งที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็คือทางบาเยิร์นพยายามจะหลีกเลี่ยงการเสียตัวนักเตะไปแบบไม่ได้อะไรเลยนั่นจึงทำให้พวกเขาอนุญาตให้ตัวของนักเตะสามารถหาต้นสังกัดใหม่ได้ตั้งแต่เดือนนี้เลยแต่ก็มีการตั้งเงื่อนไขเอาไว้ว่าพวกเขาจะต้องได้ค่าตัวที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์สำหรับการย้ายทีมในตอนนี้ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เอเย่นส่วนตัวของตัวคิมมิชนั้นมีการติดต่อไปหาหลายสโมสรชั้นนำทั่วยุโรปซึ่งหนึ่งในนั้นทีมที่ได้รับข้อเสนอดังกล่าวข้างต้นเข้ามาด้วยก็คือทางลิเวอร์พูลของเรา ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารของสโมสรเราแล้วว่าจะเล่นด้วยกับดีลดังกล่าวข้างต้นหรือไม่อย่างไรกันในเมื่อโอกาสมันมาถึงประตูหน้าบ้านของเราแล้ว ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวการไล่ล่าตัวทางโจชัวคิมมิชดังกล่าวข้างต้นกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกันแต่มาดูคำยืนยันจากปากของทางคริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมันกันบ้าง เมื่อเขาออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่าลิเวอร์พูลของเราหมายมั่นปั้นมืออยากจะได้ตัวนักเตะรายนี้จริงและทีมของเราก็มีโอกาสที่จะปาดหน้าทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ต้องการลายเซ็นของทางคิมมิชไปครอบครองได้ด้วยซ้ำไป มันเป็นความจริงนะที่ทางลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาเกี่ยวกับการไล่ล่าตัวทางโจชัวคิมมิชอยู่โฟกกล่าว แมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะเป็นคู่แข่งสำคัญที่สุดของพวกเขาในการแข่งขันแย่งชิงตัวคิมมิชแต่จนกระทั่งถึงตอนนี้มันก็ยังไม่มีการบรรลุข้อตกลงไม่ว่าจะเป็นระหว่างตัวของนักเตะหรือสโมสรชื่อดังจากศึกบุนเดสลีกานะ ทางด้านสโมสรจากเมอร์ซี่ไซด์ก็มีการเกาะติดสถานการณ์ในเรื่องนี้อยู่อย่างใกล้ชิดหลังจากตัวของทางกัปตันทีมชาติเยอรมันรายนี้กำลังจะกลายมาเป็นนักเตะฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์ มันเป็นที่เข้าใจกันว่าลิเวอร์พูลเองก็ยังคงมองหานักเตะในตำแหน่งนี้อยู่และการที่ตัวของทางคิมมิชจะสามารถเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรในต่างแดนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นมามันก็ทำให้ดีลนี้มีโอกาสเกิดขึ้นกลายมาเป็นความจริงมากยิ่งขึ้นเป็นทวีคูณ ทั้งนี้นอกจากคำยืนยันจากทางคริสเตียนโฟกดังกล่าวข้างต้นแล้วคอร์ตรับไซต์สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษเองก็มีการระบุต่อไปอีกด้วยว่าการดำเนินการคว้าตัวทางคิมมิชดังกล่าวข้างต้นของลิเวอร์พูลหากประสบความสำเร็จกลายมาเป็นความจริงมันจะกลายมาเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวแก้ถึงสองปัญหาให้กับพวกเขาได้ในคราวเดียวกัน อย่างแรกเลยก็คือมันจะเป็นการหาตัวตายตัวแทนของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่อนาคตของเขาเกิดความไม่แน่นอนอย่างหนักและในอีกด้านหนึ่งมันก็จะเป็นการเติมเต็มตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่จะเข้ามาแบ่งเบาภาระให้กับทางไรอันกราเวนแบร์หลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่พวกเขาพยายามจะหานักเตะเข้ามาเสริมทัพย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วด้วยซ้ำไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูในตำแหน่งแบ็กซ้ายกันบ้าง มันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆหลังจากทางแอนดรูโรเบอร์สันกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ของเราฟอร์มตกลงไปอย่างน่าใจหายในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ขณะที่ทางคอสตาซิมิกัสแม้ว่าเขาจะทำผลงานได้ดีขึ้นมาตามลำดับแต่เจ้าตัวก็มักจะเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานอยู่เป็นนิจ นี่จึงเป็นเหตุผลเบื้องหลังว่าทำไมทีมของเราจึงหันให้ความสำคัญกับตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นลำดับต้นๆและหนึ่งในคนที่มีกระแสข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาก็คือทางมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายตัวเก่งของทางบอร์นมัธที่ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันฤดูกาลนี้ด้วย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางมาร์คดักกลาสนักข่าวจากทาง iNews ก็มีการระบุออกมาเลยว่าในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลของเราได้ก้าวขึ้นมาเป็นทีมเต็งเหนือกว่าทั้งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการคว้าลายเซ็นของนักเตะรายนี้ไปครอบครองแม้ว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นนั้นน่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์มากกว่าที่จะเป็นช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ก็ตามที มิลอสเคอร์เคสมีรายชื่ออยู่ในลิสต์ที่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็ต้องการได้ตัวเขานะ ดักลาสโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา แต่ทางลิเวอร์พูลได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งอย่างชัดเจนสำหรับช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าทางบอร์นมัธจะเป็นสโมสรที่เจรจาด้วยยากหากพวกเขาจะมีการขายนักเตะออกมาและมันก็ไม่มีโอกาสที่จะมีการขายตัวเขาในเดือนมกราคมนี้อีกด้วย จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางดักลาสก็ทำให้มันเป็นที่เชื่อกันว่าสาเหตุเบื้องลึกเบื้องหลังที่ทำให้ทีมของเรามีโอกาสเข้าวินในดีลนี้สูงมากกว่าสโมสรคู่แข่งอื่นๆก็น่าจะเป็นเพราะทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของเราได้เคยร่วมงานกับทางเคอร์เคสและเป็นคนดึงตัวเขามาอยู่กับทางบอร์นมัธสมัยที่เขายังทำงานอยู่ที่นั่นอีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ